สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้รายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการนะคะมีดิฉันกรรณิการ์ ภูผาธรรมนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษและคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ในช่วงเวลาประมาณ 17:30 น.ถึงเวลา 18:00 น.ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการนี้ย้อนหลังได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะทางเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะเข้าไปที่ URL library.msu.ac.th รับฟังผ่านช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะในช่วงของแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจคุณรุจิราเหลืองอุบลก็ได้นำเอาสาระความรู้จากหนังสือหรือว่าสาระบันเทิงจากภาพยนตร์นำมาฝากคุณผู้ฟัง3เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่องทฤษฎีวรรณคดีความรู้ฉบับพกพาเรื่องที่2เป็นเรื่องการบัญชีชั้นสูง2และเรื่องที่3เป็นสาระบันเทิงเรื่องทีนสปิริตส่วนในช่วงของบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะช่วงนี้ดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมตลอดจนสิทธิประโยชน์ของนิสิตอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยนำมาฝากคุณผู้ฟัง3เรื่องด้วยกันค่ะข่าวแรกเป็นข่าวต้อนรับเปิดเทอมใหม่ใส่ใจผู้ใช้บริการพร้อมมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้บริการนะคะข่าวที่2เป็นข่าวแนะนำ MSU Lib Care ระบบจองเข้าใช้บริการสำนักวิทยาบริการค่ะและข่าวที่3เป็นข่าวแจ้งวันสำคัญในเดือนกรกฎาคมและการใช้บริการพื้นที่บริการนะคะสำหรับในช่วงท้ายของรายการช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างค่ะช่วงนี้ดิฉันจะนำเอาสาระความรู้หรือว่าเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์หลากหลายเรื่องราวมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะสัปดาห์นี้ก็ยังคงเกาะติดอยู่กับเรื่องของการอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะขอนำเรื่องสิ่งแวดล้อมน่ารู้สิ่งแวดล้อมชุมชนมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องติดตามรับฟังกันให้ได้ในช่วงท้ายของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้เราไปรับฟังช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศกับคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกันก่อนเลยค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มาพบกับช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉันรุจิลาเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ น่าติดตามและเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมาฝาก3เรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรกทฤษฎีวรรณคดีความรู้ฉบับพกพา ผู้แต่งโจนาธาน คัลเลอร์ หนังสือเรื่องทฤษฎีวรรณคดีความรู้ฉบับพกพาเล่มนี้ ประกอบด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจ แบ่งเนื้อหาออกเป็น9บทได้แก่ บทที่1ทฤษฎีคืออะไร บทที่2วรรณคดีคืออะไรและสำคัญไฉนบทที่3วรรณคดีและวัฒนธรรมศึกษาบทที่4ภาษาความหมายและการตีความบทที่5วาทศิลป์ประพันธ์ศิลป์และกวีนิพนธ์บทที่6เรื่องเล่าบทที่7ภาษาแสดงการกระทำบทที่8อัตลักษณ์การสร้างอัตลักษณ์และองค์ประธานบทที่9จริยศาสตร์และสุนทรียศาสตร์คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือทฤษฎีวรรณคดีความรู้ฉบับพกพาเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 801.95 คควาย 64 ลลิง หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไปการบัญชีชั้นสูง 2 ผู้แต่งเยาวรักษ์ สุขวิบูลย์ เอกสารคำสอนเล่มนี้เรียบเรียงขึ้นเพื่อใช้ในการเรียนการสอนวิชาการบัญชีชั้นสูง 2 สำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีตามหลักสูตรปริญญาบัญชีบัณฑิตคณะบัญชีซึ่งศึกษาเกี่ยวกับการบัญชีสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์การบัญชีสำหรับสัญญาเช่าการบัญชีสำหรับกิจการที่ไม่แสวงหากำไรการจัดทำงบการเงินจากรายการที่บันทึกไม่สมบูรณ์นโยบายการบัญชีการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชีและข้อผิดพลาดการบัญชีเกี่ยวกับการฝากขายการบัญชีสำหรับการขายผ่อนชำระการบัญชีสำนักงานใหญ่และสาขาการบัญชีสำหรับรายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศและการรายงานทางการเงินระหว่างกาลคุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือการบัญชีชั้นสูง 2 เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 658.046 ย 85 กไก่ หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไป Teen Spirit ผู้แต่งบริษัทบูมแรงออนไลน์ DVD เรื่อง Teen Spirit ภาพยนตร์รักอเมริกัน เป็นเรื่องราวของเด็กสาวไวโอเลตที่เข้าแข่งขันประกวดร้องเพลงรายการ Teen Spirit และตัวละครของเธอต้องฝ่าด่านเพื่อขึ้นสู่การเป็นที่หนึ่งของการแข่งขัน โดยนอกจากแอลเฟนนิงและยังได้รีเบคก้าฮอลล์ร่วมรับบทโปรดิวเซอร์รายการที่พยายามทุกวิถีทางที่จะนำเธอขึ้นสู่จุดสูงสุดของการเป็นนักร้อง คุณผู้ฟังติดตามชมภาพยนตร์เรื่อง Teen Spirit ได้ที่เลขเรียก DVD 239 ให้บริการที่ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการ B เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับคุณกรรณิการ์ภูผาธรรมในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง รับฟังแนะนำทรัพยากรสารสนเทศกันไปแล้วนะคะในช่วงนี้ช่วงของบอกข่าวเล่าแจ้งค่ะมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบดังนี้ค่ะข่าวแรกเป็นข่าวต้อนรับเปิดเทอมใหม่ใส่ใจผู้ใช้บริการพร้อมมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้บริการสำนักวิทยาบริการขอต้อนรับนิสิตใหม่และนิสิตปัจจุบันในภาคการศึกษาใหม่ปีการศึกษา 2563 สู่รั้วเหลืองเทาซึ่งมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็จะเปิดเทอมในวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 นะคะสำนักวิทยาบริการห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งทุกคนต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษทั้งนี้สำนักวิทยาบริการได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการดังนี้ค่ะเราใส่ใจโดยมีจุดล้างมือไว้ให้บริการณบริเวณด้านหน้าอาคารนะคะสำนักวิทยาบริการใส่ใจโดยมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตามจุดบริการค่ะใส่ใจโดยมีระบบ MSU Lip Care ระบบจองเข้าใช้บริการใส่ใจโดยจัดที่นั่งเว้นระยะห่างตามหลัก Social Distancing และสำนักวิทยาบริการใส่ใจโดยทำความสะอาดพื้นที่และอุปกรณ์บริเวณต่างๆเช่นหูฟังคีย์บอร์ดเมาส์โต๊ะเก้าอี้ทุกครั้งที่ผ่านการใช้งานและนอกจากนี้สำนักวิทยาบริการมีมาตรการช่วยเหลือนิสิตอาจารย์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการดังนี้ค่ะได้ขยายระยะเวลาคืนหนังสือโดยไม่มีค่าปรับนะคะ 2. ได้ทำการต่ออายุสมาชิกอัตโนมัติค่ะ 3. อำนวยความสะดวกให้บริการยืมหนังสือออนไลน์ 4. มีบริการตอบคำถามและช่วยเหลือผู้ใช้บริการทางออนไลน์ 5. มีการสอนเพิ่มเติมทักษะการเรียนรู้ทางออนไลน์นะคะสำนักวิทยาบริการห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการเป็นสำคัญค่ะข่าวที่ 2 เป็นข่าวแนะนำ MSU Lip Care ระบบจองเข้าใช้บริการสำนักวิทยาบริการสำนักวิทยาบริการได้เปิดให้บริการแบบ Walk-in เข้าใช้บริการภายในอาคารวิทยาบริการ A และอาคารวิทยาบริการ B นะคะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal นะคะ โดยห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการเป็นสำคัญค่ะ เราได้เตรียมพื้นที่ให้ผู้ใช้บริการที่ต้องการเข้าใช้บริการภายในอาคาร A จำนวน 700 ที่นั่งนะคะ พื้นที่ที่อาคารวิทยาบริการ B มีจำนวน 140 ที่นั่งให้บริการ 3 ชั่วโมงต่อครั้งต่อคนค่ะ เข้าใช้บริการโดย Walk-in หรือว่าจองผ่านระบบ MSU Lib Care เพื่อเข้าไปตรวจสอบข้อมูลสมาชิก ลงทะเบียนเข้าใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ golden.msu.ac.th/timeline/main สแกนเข้าใช้โดยบาร์โค้ดในบัตรประจำตัว หรือสร้าง QR Code จากเลขบัตรนะคะ เพื่อเช็คอินเข้าใช้บริการค่ะ หรือจะจองเวลาเข้าใช้บริการจองที่นั่งได้วันต่อวันนะคะ สามารถตรวจสอบเวลาในการเข้าใช้บริการได้และขอความร่วมมือผู้ใช้บริการทุกท่านปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของสำนักวิทยาบริการเมื่อเข้าใช้บริการด้วยค่ะและข่าวที่ 3 นะคะ เป็นข่าวแจ้งวันสำคัญในเดือนกรกฎาคม 2563 และการให้บริการพื้นที่บริการค่ะ สำนักวิทยาบริการร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเพื่อความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอแจ้งวันงดให้บริการดังนี้ค่ะ วันที่ 5 ถึง 7 กรกฎาคม 2563 งดให้บริการเนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาและวันหยุดชดเชยนะคะ วันที่ 27 กรกฎาคม วันหยุดชดเชย วันสงกรานต์ตามมติครม.ค่ะ และวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทั้งนี้ผู้ใช้บริการสามารถสืบค้นสารสนเทศ ยืมต่อได้ที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการนะคะ library.msu.ac.th ค่ะ ส่งหนังสือคืนได้ที่ตู้รับคืนหนังสืออัตโนมัติ หรือตู้คืนหนังสือตามจุดให้บริการต่างๆนะคะ ในการยืมทรัพยากรสารสนเทศ กรณีวันกำหนดส่งตรงกับวันหยุดราชการหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดตามประกาศมหาวิทยาลัยมหาสารคามและตามที่สำนักวิทยาบริการประกาศงดให้บริการนะคะสำนักวิทยาบริการจะทำการเลื่อนวันกำหนดส่งออกไปให้เป็นวันเปิดทำการในวันถัดไปค่ะซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อการยืมคืนของผู้ใช้บริการนะคะและได้ทำการขยายเวลากำหนดส่งหนังสือสำหรับนิสิตตั้งแต่ช่วงที่ปิดโควิด -19 นะคะ โดยขยายวันกำหนดส่งวันสุดท้ายออกไปคือวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ค่ะและการให้บริการพื้นที่บริการนะคะสำนักวิทยาบริการแจ้งเปิดให้บริการภายในอาคารวิทยาบริการ A และอาคารวิทยาบริการ B โดยตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะจะเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะจะเปิดให้บริการเวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกาค่ะในระยะนี้นะคะของดให้บริการห้องอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมงห้องละหมาดและห้องศึกษารายกลุ่มนะคะทั้งนี้สำนักวิทยาบริการห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการเป็นสำคัญค่ะและช่วงนี้ไปรับฟังช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันเลยค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง มาพบกันในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างในรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะสัปดาห์นี้ขอนำเรื่องสิ่งแวดล้อมน่ารู้สิ่งแวดล้อมชุมชนมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 13 ชลบุรีติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมน่ารู้นะคะในส่วนของสิ่งแวดล้อมชุมชนค่ะซึ่งชุมชนนั้นก็หมายถึงกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่รวมตัวกันขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออยู่อาศัยร่วมกันมีการทำกิจกรรมร่วมกันมีการเรียนรู้ร่วมกันและมีความเอื้ออาทรต่อกันเป็นต้นค่ะซึ่งในแต่ละชุมชนนั้นควรจะมีคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมสามารถตอบสนองต่อการดำรงชีพของชุมชนที่เกี่ยวข้องกับสภาพความเป็นอยู่ความพอใจและความต้องการนะคะการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมชุมชนก็สามารถทำได้หลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมชุมชนการจัดงานรื่นเริงหรือกิจกรรมต่างๆในชุมชนนะคะหากมีการตกแต่งสถานที่ควรคำนึงถึงเรื่องต่างๆดังนี้ค่ะตกแต่งด้วยวัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะใช้วัสดุที่สามารถใช้ได้หลายครั้งและนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะไม่ใช้โฟมในการตกแต่งแล้วก็ใช้ต้นไม้วัสดุธรรมชาติเช่นใบตองดอกไม้สดในการตกแต่งสถานที่ให้มากที่สุดค่ะในส่วนของการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมชุมชนด้วยสื่อนะคะในพื้นที่ของชุมชนแต่ละแห่งนั้นควรจะมีป้ายรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ข้อมูลหรือว่าเตือนใจให้แก่ผู้พบเห็นนะคะโดยติดตั้งแบบถาวรและคำนึงถึงความเหมาะสมสวยงามด้วยนะคะจะสามารถกระตุ้นเตือนให้คนในชุมชนตระหนักถึงความ ร่วมมือร่วมใจกันรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะในส่วนชุมชนกับการอนุรักษ์ทรัพยากรท่องเที่ยวนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมและวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น นอกจากจะเป็นสมบัติที่น่าภาคภูมิใจของชุมชนท้องถิ่นแล้วนะคะ ก็ยังก่อผลเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วย การร่วมแรงร่วมใจการอนุรักษ์ทรัพยากรท่องเที่ยวให้คงอยู่อย่างยั่งยืนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งค่ะเช่นช่วยกันรักษาสภาพธรรมชาติให้คงความสมบูรณ์ไว้ให้มากที่สุดนะคะ บูรณปฏิสังขรณ์แหล่งโบราณสถานอย่างถูกวิธีเพื่อให้คงอยู่คู่ชุมชนตลอดไปนะคะ และรณรงค์ส่งเสริมฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่น รักษาศิลปหัตถกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของท้องถิ่น โดยอาจจะนำมาผลิตเป็นสินค้าที่ระลึกก็ได้นะคะส่วนการป้องกันปัญหาขยะในชุมชนนะคะ การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเพื่อป้องกันปัญหาในชุมชนก็ทำได้โดย 1. ลดการนำขยะเข้าบ้านค่ะ ก่อนซื้อของเข้าบ้านทุกครั้ง ควรถามตนเองว่ามีความต้องการและจำเป็นจริงๆหรือไม่นะคะ เพราะของที่เหลือใช้จากการใช้นั้นคือปริมาณขยะชุมชนที่เพิ่มขึ้นค่ะ2 มีถังขยะประจำบ้านนะคะ ถังขยะควรเป็นภาชนะที่แข็งแรงมีฝาปิดมิดชิด สามารถป้องกันแมลงและสัตว์ได้ 3 แยกขยะก่อนทิ้งค่ะ วัสดุบางชนิดสามารถนำไปใช้ใหม่ได้ หรือนำไปแปรรูปเพื่อกลับมาใช้อีกครั้งได้ เช่น ขวด แก้ว โลหะ หรือกระดาษเป็นต้นนะคะ วัสดุเหล่านี้สามารถขยายได้เป็นการลดปริมาณขยะที่จะนำไปกำจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ และอีกประการหนึ่งคือทิ้งขยะให้ถูกที่ตามจุดที่กำหนดไว้สำหรับการทิ้งขยะเท่านั้นค่ะในส่วนการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ การรณรงค์ให้เกิดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชน สามารถกระตุ้นให้ชุมชนเกิดจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมและความสามัคคีในชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง เช่น การรณรงค์ป้องกันปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชน การรณรงค์เพื่อปลูกต้นไม้และรักษาต้นไม้ในชุมชน การรณรงค์รักษาแหล่งน้ำในชุมชนนะคะ ส่วนการลดปริมาณมลพิษทางอากาศในชุมชนนะคะ ก็ทำได้โดยการลดปริมาณกิจกรรม การใช้จักรยานในการเดินทาง หรือใช้ยานพาหนะร่วมกันเป็นหมู่คณะนะคะ อีกประการหนึ่งคือไม่ให้มีการติดเครื่องยนต์ยานพาหนะทุกชนิดขณะจอดในที่จอดนะคะ และงดใช้โฟมสเปรย์จากกระป๋อง อัดแรงดิน และสารละลายที่มีส่วนประกอบของสาร CFC นะคะเรามาดูในส่วนพื้นที่สีเขียวในชุมชนค่ะ ในแต่ละชุมชนควรจัดให้มีพื้นที่สาธารณะประจำชุมชน เพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจร่วมกันของคนในชุมชน โดยจะต้องร่วมมือกันในการดูแลรักษาพื้นที่เหล่านี้ จัดให้มีห้องน้ำ ห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ มีการดูแลไม่ให้เกิดปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่เป็นต้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการดำเนินชีวิตประจำวันตามแนวพระราชดำริ เพื่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมในชุมชน การปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันนั้นนะคะ ควรดำเนินตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ส่งแนะนำไว้นะคะ ซึ่งสามารถเสริมสร้างคุณภาพสิ่งแวดล้อมของชุมชนได้อย่างยั่งยืน เช่น ใช้ชีวิตและความเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน พยายามพึ่งตนเองให้มากที่สุด รู้จักประหยัดในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินั้นต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และให้มีของเหลือทิ้งน้อยที่สุดนะคะ และอีกประการหนึ่งคือการจัดกิจกรรมใดๆก็ตามต้องคำนึงถึงขนาดที่เหมาะสมกับอัตภาพหรือสิ่งแวดล้อมของตนด้วยค่ะ คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบเรื่องราวสิ่งแวดล้อมน่ารู้สิ่งแวดล้อมชุมชนไปแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะพอนำเป็นข้อมูลไปปรับใช้กับชุมชนของท่านได้ เพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราให้คงอยู่ต่อไปนานๆนะคะสำนักวิทยาบริการขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้สำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดค่ะ และขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการ ซึ่งเรามีให้บริการหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ช่องทาง LINE ช่องทาง Instagram แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ใน YouTube ต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ รวมถึงการไขข้อข้องใจต่างๆในเรื่องของการใช้บริการผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็ยังฝากความห่วงใยถึงทุกท่านเช่นเคยนะคะ ฝากให้ทุกท่านได้รักษาสุขภาพกันค่ะ กินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักวิทยาบริการนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ดิฉันกรรณิการ์ภูผาธรรม คุณรุจิราเหลืองอุบล และคุณอารยะเสนาคุณ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะ พบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ